อ่ะเอาไปเงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะเล่นที่ไหนมาไม่แตกต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นจ้า เงินรางวัลเมกะไปเลย 127,000 บาทจ้ะโอ้ เหมยลี่เหมยลี่มาแล้วแม่
คำเตือนโปรดรับชมอย่างมีสติ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าอยากเพลิดเพลินก็เติมมาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมสาระดีๆจากเหมยนะจ๊ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับที่เดิมนะคะ DRG 888ที่หนึ่งที่เดียวในดวงใจของเหมยนะคะเว็บตรงลิขสิทธิ์แท้นะคะเล่นได้จ่ายคล่องจ่ายไวแน่นอนชัวร์ 100% ค่ะเล่นที่ไหนไม่แตกต้องมาเล่นที่นี่เท่านั้นเหมยแปะลิงก์ทางเข้าไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปหาเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้เหมยอยู่กับค่าย PG มาในเกม Rise of Apollo มาจ้ะ วันนี้มีทุนมา 200,000 แบบจุกๆไปเลยนะคะมาดูนะคะวันนี้ว่า Rise of Apollo เขาจะจ่ายให้เหมยสักเท่าไหร่อะไปเลยเบ็ด500นะคะขอเป็นออโต้จ้า รอบที่แล้วนะคะเราเปี้ยงป้างกับมงกุฎดอกหญ้าของเขามาดูรอบนี้นะ 200,000ถ้วนจะปั้นขึ้นมาเท่าไหร่ ไปค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากให้เหมยทดลองเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆส่วนใครที่เคยเล่นสูตรเหมยแล้วแตกเปี้ยงปังก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่สำคัญเล่นจากที่อื่นมาไม่แตกไม่ไหลไม่จ่ายต้องมาที่นี่เท่านั้นนะ DRG 888 เท่านั้นค่ะ และต้องเป็นลิงก์ที่เหมยแปะให้เองนะคะเพื่อนๆไปจ้า โอเคมาดูนะคะวันนี้ว่าพระเจ้าจะอวยพรหรือเปล่านะคะ ขยับเบ็ดขึ้นมานะจ๊ะ30หมุนจ้า เหมยชอบเล่นเทอร์โบนะพี่ๆอ่ะอวยพรมาได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่จ้า เอ้ยสวยนะคะ 4,900เอาดิ ตอนนี้ปล่อยให้ไหลไปเลยนะอีก17หมุนจ้ะ เอ้ยโถมาเว้ยโถโบราณนะคะ ไปจ้า มาดูนะวันนี้ว่า scatter เขาจะลงไหมนะคะหรือเราจะได้ไหลนอก อ่ะไปค่ะ พระเจ้ามาอีกสักทีนะจ่ายไหม โอ้โหเอาอะไรมาจ่ายแบบนี้นะคะ แถวเดียวกันขนาดนี้ ไปจ้ะ ไปค่ะ เอาเหมยไป50หมุนยาวๆเลยนะเพื่อนๆ ไปจ้า เอาเอมา เฮ้ย scatter นะคะ สวยๆไปค่ะ ไปจ้ะ อ่ะ Y มามีตัวคูณไหม เอา Y มาอีก2ขอตัวคูณหน่อยดิ นะคะคูณนอกสวยๆไปก่อนนะคะ อีก40หมุนนะจ๊ะ เอ้ย เอา A มา Y มาแล้วขอตัวคูณหน่อยดิ นั่นแหละสวยค่ะ ไปจ้า มาแล้วนะคะ scatter เรามาแล้วค่ะพี่ๆ อ่ะไปเริ่มกันเลยค่ะ12หมุนนะจ๊ะวันนี้จ่ายเท่าไหร่ไปค่ะ เอ้ย มาจ้ามาจ้า ไปค่ะ ซ้ำมาสวยๆนะ เฮ้ยแบบนั้นเลยจ้ะ scatter นะ อ่ะอีก9หมุนนะคะ เฮ้ยอย่างเงียบอย่าแผ่วอย่างเงียบอย่าแผ่วนะ ขอ A แถว3อีก1ตัวสิ โอ้โห ไม่ลงนะ เอ้ยทำไมเงียบจัด อ่ะอีก4หมุนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ เอมาสวยๆนะ ตามมาจ้ะ เอาไป เล่นที่ไหนมาไม่แตกไม่จ่ายนะโบนัสไม่คูณต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ DRG 888เหมยไปลิงก์ทางเข้าไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะโอ้โหสวยสวยสุดๆซ้ำมา อ่ะเอาไปเงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะเล่นที่ไหนมาไม่แตกต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นจ้า เงินรางวัลไม่กะไปเลย 127,000 บาทจ้ะโอ้โหสุดปังไปเลยนะคะพี่ๆอ่ะหมุนสุดท้ายนะคะ ซ้ำไปดิ ไปอีกหนึ่งก้อนนะคะ 55,200 โอ้โหจุกๆไปเลยนะ อ่ะเงินรางวัลรวมมาดิ 230,000นะเยอะสุดนะคะตั้งแต่เกมนี้ที่เหมยเล่นมาแม่งโคตรสุดจริงๆ ต้อง DRG 888 เท่านั้นค่ะ อ่ะเหมยไม่ปั่นต่อแล้วนะคะ กำไรเท่าตัวแล้วนะพี่ๆ200,000นี่คือเท่าตัวแล้วนะก็แล้วก็สุดปังที่สุดตั้งแต่เหมยเล่นมานะคะ ในเกม Rise of Apollo นะคะ ส่วนพี่ๆคนไหนนะ อยากตามเหมยมาเปี้ยงปังบอกเลยเหมยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปและย้ำต้องเป็นลิงก์ที่เหมยแปะให้เองเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆไปหาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับเกมนี้ก็ให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจเหมือนกันค่ะเพื่อนๆอ่ะเราทิ้งท้ายกันด้วยคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกับเหมยใหม่ EP หน้านะคะ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดสูตรลับดีๆจากเหมยนะคะสำหรับวันนี้เหมยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สำหรับ EP หน้านะคะ สวัสดีจ้า